เพราะเราเข้าไม่ถึงพุทธะพุทธะที่แท้คือเข้าไปถึงจิตนั่นเอง เข้าไปถึงใจเราเนี่ยแหละคือเข้าไปถึงพุทธะ
แล้วเราจะเข้าถึงใจเราได้ยังไงหลวงตา
เราต้องมารู้จักก่อนว่าใจคืออะไร นะ เหมือนกับเราไปภาวนาเนี่ย นะ เราบอกภาวนาคืออะไรล่ะ ไม่ใช่ไปนั่งสมาธิ ไม่ใช่ไปเดินจงกรมนะเราต้องรู้จักพื้นฐานก่อน ภาวนาคือพัฒนาพัฒนาอะไรล่ะ พัฒนาจิต เดี๋ยวนี้พวกเราพัฒนาแต่วัตถุพัฒนาแต่ร่างกายพัฒนาแต่มิจิรีตอง ศาสนาเราก็เลยไม่เข้าไปถึงเลยอ่อนเปี้ยเสียขาไปหมด ต้องปฏิบัติ นะ ถึงจะเข้าถึงได้คือพัฒนาให้เข้าถึงได้ เข้าถึงพุทธะเข้าถึงใจนั่นแหละใจนี่แหละคือพุทธะ ใจคืออะไรล่ะทีนี้จิตเนี่ย คืออะไรอ่ะ ฮะ เราต้องมาพูดถึงเรื่อง ขันธ์ห้าถ้าจะพูดถึงเรื่องจิต ขันธ์ห้าเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปนี่คือนี่ รูปขันธ์คือรูปธาตุเนี่ย รูปคือกายเนี่ยนั่งอยู่ในรูปนี่คำว่ารูปเป็นวัตถุธาตุ แต่เรื่องจิตเนี่ยคือสี่ขันธ์นี่คือจิต เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่คือจิต พระพุทธเจ้าท่านก็ย่อเหลือแต่รูปกับนามเห็นไหม หรือกายกับใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องมารู้เรื่องจิตแล้วทีเนี้ย ถ้าไม่รู้เรื่องจิตเนี่ย ก็จะไม่รู้เรื่องของศาสนา ก็จะไม่มีหนทางที่จะพัฒนาจิตเนี่ยขึ้นไปได้ จิตคืออะไรล่ะ จิตคือความรู้สึกนึกคิดต่างๆเนี่ย หรือตัวอย่างที่หลวงตาบอก จิตก็คือความคิดนั่น เราจะมาแยกไม่ได้ระหว่างจิตกับความคิดเนี่ย ยังนั่งอยู่เนี่ยมองดูเลยมันไม่อยู่ไหมมันอยู่กับตัวเองไหมจิตอะความคิดอะ ขนาดนั่งอยู่ตรงนี้มันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ เห็นไหมความคิดเนี่ย มันไปคิดถึงคนนั้นไปนั่นมันระลึกถึงตรงนั้นตรงนี้เห็นไหม นี่คือจิตมันมีกำลังมากมันเร็วมาก ความคิดนี่แหละ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็บอกวิธี นะ ทำไงจะอบรมจิตได้ จะควบคุมจิตได้ นะ วิธีก็คือท่านบอก มีสมถะและวิปัสสนา มีสองอย่าง กรรมฐาน108ก็ตามท่านย่อลงเหลือแต่สมถะกับวิปัสสนา สมถะก็คือ ทำยังไง ฮะ ถึงจะให้จิตเนี่ยสงบลงก่อน นี่แหละคือหลักการ เพราะนั้นการภาวนาคือการปฏิบัติธรรมนี่ก็ต้องไม่ใช่ว่าโอ้ยไปนั่งสมาธิอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นั่งสมาธิเขาเรียกนั่งขัดสมาธิ เพื่อจะทำสมาธิมันยังไม่เป็นสมาธิหรอก ฮะ ที่จริงสมาธิเนี่ยมันจำเป็นต้องนั่ง ทุกกิริยาบถทำได้หมดเลยสมาธินอนก็ได้ยืนก็ได้ นั่งก็ได้ เดินก็ได้สมาธิ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะหลวงตาว่ามันเป็นสมาธิอะ
รู้สิ ไม่รู้แล้วมึงจะทำทำไมอ่ะ มันต้องรู้สิ คนที่เป็นสมาธิก็คือ มีสติสัมปชัญญะอยู่